สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับชวนชมรถใช้งานสวยๆนะครับ สไตล์วัยรุ่นหน่อยนะครับ คันนี้กับ Toyota Soluna Vios นะครับ เครื่อง พันห้าร้อย เกียร์ออโต้น้ำมันล้วนครับ ไม่เคยติดแก๊สครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์ปี สองพันแปด นะครับ จัดทรงมานิดหน่อยนะครับ แต่งสวยนะครับ ไม่ได้แต่งเครื่องนะครับ ใครที่ชอบนะครับ น้องๆหนุ่มๆกำลังหารถสวยๆใช้งานนะครับ คันนี้ราคาเปิดให้เลยครับ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทครับ รถสวยสมบูรณ์มากๆนะครับ ใครที่สนใจอยากได้ไว้ใช้งานนะครับ รถไม่มีชนหนักอัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ ถูกต้องทุกอย่างรถสวยเลยครับ จัดทรงมาแล้วโหลดมานิดๆท่อ ดังนิดหน่อยครับ ก็ถ้าไม่ชอบไปปรับเปลี่ยนเอานะครับ โดยรวมเป็นรถที่สวยมากๆนะครับ จัดทรงมาแล้วที่เหลือสมาชิกพิจารณานะครับ น้องๆหนุ่มๆนะครับ คันนี้แจ้งเลยครับว่าไม่ต้องทำอะไรเลยครับรอๆขับรอเลยครับ ในราคา หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนชิวครับ สามพันเจ็ดร้อย โดยประมาณนะครับ มาเช็คชมดูรถมินบุรี บริการจัดส่งได้ทั่วไทยนะครับ รถสวยใส่ล้อมางามๆครับ ภายในก็งามครับ ระบบไฟฟ้า เซ็นทรัลล็อก แอร์แบ็กครับ ตัวนี้กระจกไฟฟ้า ปรับไฟฟ้านะครับ รถพร้อมใช้ ใครที่สนใจอยากได้ไว้ใช้งานนะครับ ก็จะเหมาะสำหรับหนุ่มๆวัยรุ่นหน่อยนะครับ ตัวนี้เขาจัดทรงโหลดๆมานิดหน่อยนะครับ โดยรวมรถสภาพหน้าเดิมท้ายเดิมไม่มีชนหนักอัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ ใครที่ถูกใจสนใจอยู่บ้านไกลไม่สะดวกเดินทางก็จัดส่งให้ได้นะครับ รับรองว่าแจ่มจริงครับ ราคานี้นะครับ รีบตัดสินใจเลยครับ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เตรียมมาจากบ้านได้เลยครับ ขับกลับได้เลยครับ รถสวยพร้อมใช้พร้อมขับพร้อมขายพร้อมโอนนะครับ รถ แบบนี้มีมาให้ชมนะครับกับพิเศษสำหรับน้องหนุ่มๆหน่อยนะครับ ใครที่ชอบทรง รับรองว่าไม่ผิดหวังไม่ต้องไปเก็บทำเองแล้วนะครับ ขับก็หล่อเลยครับ แซดได้มันๆหน่อยครับคันนี้ เครื่องเดิมนะครับ เกียร์ออโต้นะครับ ไม่ได้มีชนหนักตัดต่อ ไม่เคยแต่งเครื่องนะครับ แต่งสวยอย่างเดียว ใครถูกใจมาชมมาเช็คนะครับ อยู่บ้านใกล้บ้านไกลจัดส่งให้ได้ทั่วไทยนะครับ รับประกันได้รถแน่นอน รถสวยทรงนี้ถูกใจให้รีบเลยนะครับ รถดีรถงามนำมาส่งต่อแล้วครับ Vios ทนทานครับ ดูแลง่ายอะไหล่หาได้สบายครับ เป็นเครื่องพันห้า เติมน้ำมันไม่แรงไม่แพง สำหรับวัยรุ่น คันนี้แจ่มจริงๆ ฝากไว้พิจารณาเลยนะครับ ขอบพระคุณทุกการติดตามและรับชมนะครับ หากท่านกำลังหารถใช้งานก็ฝากช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ คัดรถสวยเช็ครถสวยๆมาฝากสมาชิก สมาชิกก็เลือกและตัดสินใจในงบประมาณกับความชอบนะครับ หาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ กับยุคอินเทอร์เน็ตในสมัยนี้ก็หาตามแฟนเพจนะครับ เขาก็จะมีคนที่ใช้งานอยู่จริงเข้าไปรวมตัวแบ่งปันประสบการณ์ให้กับสมาชิกใหม่ได้อย่างแน่นอนนะครับสำหรับผมเป็นการรีวิวเพื่อการ